พาเพื่อนๆมาชมพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดย่อยๆ มีประมาณนี้แหละนะครับ บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับสำหรับท่านที่สนใจพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยเหมือนเดิมนะครับ ก็ผมยังไม่ได้ทำคลิปเป็นจริงเป็นจังสำหรับคลิปของไผ่บงหวาน ก็มีบ้างนะครับที่ทำไม่บ้างไม่ทำไม่ได้ทำบ้าง ก็ยังไงก็ท่านที่สนใจกันแล้วกันนะครับ ผมเอาที่ว่าท่านที่สนใจที่จะปลูก นะครับบงหวานเพชรน้ำผึ้ง ก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ อาจจะไม่สวยมากนะจริงๆแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมกำลังดูแลต้นเขาอยู่ นะครับ ช่วงนี้ก็รากยังไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อเพื่อนๆได้ชมคลิปนี้แล้วก็คงจะเต็มแล้วล่ะรากนะครับ คงผ่านไปอีกสัก ระยะหนึ่งนะครับ ก็คงจะดีขึ้นสำหรับราก บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ท่านที่สนใจก็ add ไลน์เข้ามาเหมือนเดิม add ไลน์ไผ่สดิ้งสนใจไผ่สดิ้งหรือว่า add ไลน์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ไผ่ รวกหวานหอมหยกมณีนะครับ หรือว่าจะเป็นไผ่ สดิ้งก็ดี หรือว่าเป็นไผ่ รวกหวาน ภูหลวงลายเสือก็ได้นะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ ทักทายโทรสายตรง add ไลน์โทร 093 965 4964 ได้เลย สำหรับท่านที่สนใจจะสอบถามเรื่องต้นพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ 093 965 4964 ทักทายเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ